ที่นี่สถานีรถไฟชลบุรี เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถไฟ ที่สถานีชลบุรี บางคนยังไม่รู้ว่าชลบุรีมีสถานีรถไฟด้วย มีครับมี นี่เลยนี่ เนี่ยวิวสวยงามครับ ข้างหน้านั่นคือเขาเขียว เขียวนู่น เนี่ยสวยงามมากครับฝั่งนี้ รอดู เจ้า CSR ว่าจะขนอะไรมารอบนี้ มาแล้วครับที่สถานีรถไฟชลบุรี ขบวนนี้ ขนน้ำมัน อันนี้หัวอะไรเขียว อันนี้ก็เรียกหัวอะไร ฮะ ตู้อะไรนะ โอ้ไม่ได้ยินเว้ย โอ้ ช้าๆครับไม่เร็ว เขาจอดแล้วครับจอดแล้ว โอ้โห ยาวสุดๆไปเลย จอดแล้ว โอ้นั่นไงสถานี คนขับรถไฟลงมาแล้ว วัตถุไวไฟ น่าจะเป็นน้ำมัน โอ้โหยาว ยาวมากเลย เดี๋ยวพาไปเดินดูหัวครับแบบใกล้ๆ โอ้4202หัวโบราณมากเลย หัวเก่ามากเลย แต่ก็ยังแรงอยู่ โอ้เสียงนี้เสียงดังมากเสียงก็หึมมาก เสียงลมด้วยแป๊ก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  ที่นี่สถานีชลบุรีนะ มาแล้วครับขนน้ำมันหลังจากเจ้า CSR ขนตู้คอนเทนเนอร์กลับไปแล้วเมื่อกี้ วิ่งผ่านไปแล้วคันนี้ก็จอดรอนะ คันนี้พร้อมออกเดินทางแล้ว โอ้ยเสียงดังมากเลย คันนี้ค่อนข้างเก่าครับ โบราณมากเลยคันนี้ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ โอ้โหเสียงมันเวลา ล้อมันหมุนโดนรางเนี่ยมันเงียบมากเลยมันนิ่มมากเลย ชัดชัด วัตถุไวไฟ นั่นก็แปลว่าหัวรถจักรที่ขนน้ำมันเนี่ยจะใช้หัวเก่าๆมาคงจะประมาณนั้นแหละมั้ง ถ้าขนตู้คอนเทนเนอร์น่ะ หัว จะเป็น CSI เฮ้ย CSR หัวจะใหม่หน่อยถ้าเป็นรถขนน้ำมันจะใช้หัวเก่าๆ ประมาณนี้แหละ นั่นไง เลี้ยวเข้าแล้วเลี้ยวเข้ารางแล้ว ตรงข้างหน้าจะเป็นรางแบบแยก เนี่ย คันนี้จอดให้คัน CSR ผ่านไปเมื่อกี้ ไปแล้ว เข้าสู่รางหลัก ไปแล้วครับไปแล้วเข้ารางหลักแล้ว ไปดูดิเข้าตรงไหน
มันเข้าไปเลย
โอ้นั่นไงเลี้ยวเข้าไปแล้ว ดูใกล้ๆ อ๋อนั่นไงเลี้ยวเข้าไปแล้ว คันนี้ช้ามากเลย เหมือนเต่าเลยคันนี้เหมือนงูเลย เลี้ยวเข้ารางหลักแล้วครับ แต่ CSR เนี่ยไม่หยุดนะเมื่อกี้วิ่งยาวเลย ไปแล้ว ที่นี่สถานีธนบุรี